สวัสดีค่ะ เพชรพารวยค่ะ สิพามาตามป้าสถาพรนะคะเนาะว่า อันเพิ่นสิจุดธูปได้ตัวใดค่ะงวดนี้แล้ว เข้ามา34 35งวดแล้วเนาะค่ะเนาะบ้านเราอยู่ตรงข้ามกันกับศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะ เรามาติดตามค่ะป้าสถาพรงวดต่อไปค่ะงวดที่30 35นะคะงวด35เข้าทุกงวดค่ะ แล้วสิได้ เลขทุกวันพระเนาะค่ะเนาะเฮาไปตามค่ะว่าแล้วสิได้ตัวใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยในเด้อค่ะเฮาไปกันเลยค่ะไปตาม แม่สถาพรกันเลยค่ะ
สวย
สวัสดีค่ะ มาหลังเขาค่ะ
บ้าน
คนสวยแค่
บ้านนี้เลขที่อะไรเนาะลืมแล้ว
ลืมเลขที่บ่
จ๊ะ
จำไม่ได้บ่แม่
จำไม่ได้บ้านเลขที่ เดี๋ยวคอยถามน้องก่อน ดูสิบ้านตัวเองอยู่ตั้งนานยังจำไม่ได้ แต่ก่อนเป็นหลังใหญ่บ้านเนี้ย หลังใหญ่ไม้บ้านไม้อะเสา30 ต้นอะนี่บันได แล้วก็ใหญ่ไปทางนี้ แม่รื้อถวายวัด จ้ะ อันนี้แม่รื้อบ้านแม่มา
หลัง
แล้วก็มา
ถวายวัด
จ้ะหลังใหญ่หลังเดิมถวายวัด
หลังสูงไปถวายวัด
จ้ะ
สร้างวัดสร้างบุญสร้างกุศล
งวดที่แล้วก็คือเต็มเต็มแม่เลยทั้งบนล่างเลย
จ้ะ
ลอตเตอรี่อ๋อ
ก็828ก็คุณยายบอก คุณยายบอกถ้าให้ขึ้นลงอ่ะ828 728 7828จ้ะ แล้วก็6682นี้น่ะลงอ่ะจ้ะ
เป็นเลขฟันเลขยังไงแม่แต่ก่อน
เล็กจุดธูป
จุดทูบเอา
จุดธูป
จุดธูปเอาทั้ง
จุดธูปไหว้หัวหมูยายมี แล้วก็จุดธูปให้ยายมีจ้ะ จุดธูปยายมีกินหัวหมูแล้วก็เลขก็ออกมา ในธูป แล้วก็ เอาไหว้ผลไม้เทวดาน้อยเขาก็ให้737แค่นั้นเอง
737เลขท้ายเนาะค่ะ
จ้าเลขท้าย
ลอตเตอรี่
สามตัวบ่
จ้ะเลขท้าย
บ่มีหม่องไหนบ่ถือเบิดซุหม่องซุบอน
ถึงทั้งสามตัว
ถือทั้งเลขท้าย
เอาถ้าเอาเจ็ดไปใส่แปดใส่สองก็ได้สามตัวก็เลขมันมีเจ็ดมีแปดมีสอง เนาะจ้ะมีสามมีสี่ตัว แม่ก็หมุนตรงนั้น
เดี๋ยวงวดนี้จะตาม
จ้ะ
แม่ให้ FC ได้ติดตามเลขแม่สถาพร
มาได้เลย
กี่งวดแล้วแม่กี่
แต่วัน
เข้ากี่งวดแล้ว
งวดนี้งวดที่20 35
35
งวดที่ผ่าน34เนาะคุณครูเนาะ
จ้ะ34
35งวดติดแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
34ไปแล้ว
อ๋อ
34
แล้วงวดที่จะไปนี่35
วันนี้งวดที่35แล้วครับ
จ้ะงวดนี้งวด35
งวดที่35
แต่เข้าจริง ๆ นะครับท่านผู้ชมนะครับเข้าจริงๆเนาะ
แล้ว มาตรงนี้ สงบดีด้วย
ครับเงียบดีครับ
จากคุณยายบอกถ้าบ้านนู้นน่ะ แบบ เขาพูดเยอะน่ะจากคนนู้นพูดคนนี้พูดที่นี่อยากคุณยายไม่เป็นสมาธิ
ครับเป็นเรื่อง
คุณยายบอกว่าหนูมีที่ให้ยายอยู่ไหม ก็บอกท่านว่ามีจากคุณยายเดี๋ยวหนูพาไปอยู่ มาตรงนี้คุณยายชอบเลย
ครับมันเย็นมันเงียบ
มันเงียบมันไม่ค่อยมีคนเข้าออก
เลขก็แม่นนะเงียบอย่างนี้นะ
คุณยายก็ทำสมาธิได้จ้ะ ขอให้ได้อีกเถอะงวดนี้เนาะ
สาธุงวดนี้ป้าสถาพรได้ยังค่ะ
สามตัวสองตัว
วันนี้ได้ยังคะ
ยังเลย
ยัง
จะจุดธูปวันพระวันที่24
24บ่แม่
จ้ะ
จุดอยู่ไหนอยู่นี่เลยบ่
อยู่นี่แหละจ้ะจะเตรียมของไหว้อยู่นี่แหละ
วันที่24เนาะค่ะเนาะ
24จ้ะมาแล้วจ้ะ
แต่เลข
24เราจุดธูปเอาตัวเลข แล้วพอวันที่30ก็จุดวันพระอีก
จุดวันพระอีก
ไอ้ 30หรือ31ออกวันพระจ้ะ24
31
จ้ะ31วันพระก็ไหว้เฉยๆแต่ไม่จุดธูปแล้ว เพราะคุณยายให้จุดครั้งเดียว
แต่ในใจนี้
วันที่31เลยใช่ไหมครับ
จุดวันที่24จ้ะ
24ทีเดียวเลยนะ
24
มีชอบบ้างยังแม่ในตอนนี้
ยังเลย
มีตัวไหนที่ชอบ
ยังเลยจ้ะยังเลย
ยังไม่มีเนาะ
ก็รอเลขคุณยายอย่างเดียว
ต้องรอเลขยายมี
รอเลขคุณยายเลขยายมีกับเลขเทวดาน้อยก็น่ะเอาเขามาด้วย คุณยายผมไปด้วยนะ
ฝันหรือยังไงแม่หรือว่า
ฝันว่ายายมีจะมาอยู่ที่นี่ทีนี้แม่ก็ฝันว่าเทวดาน้อยอ่ะก็บอกคุณยายผมไปด้วยนะที่บ้านนู้นก็มีสระเยอะแยะเลยพญานาคเขาก็จะไปอยู่ด้วยเขาว่ามีสระเล่นน้ำแล้ว ก็เลยเอาเขามาจ้ะ
เทวดาน้อย
เทวดาน้อย
737น่ะเขาเนี่ยจุดธูปได้
ครับ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
แล้วยายมีมายังไงแม่ยายมี
ยายมีก็เวลาเราไหว้ก็เรียกท่านเชิญท่านท่านก็มา แล้วท่านก็เดินมาด้วย เดินอยู่
เดินมาจากนู่นมา
จี้รถตีจ้ะเดินโมไปหลักกิโลเลย
ไม่ต้องไปหาที่นู่นแล้ว
ไม่ต้องไปแล้วค่ะ มาสี่งวดแล้วงวดนี้งวดที่ห้า
มาบอกถึงนี่เลย
เพราะว่าคุณยายไม่รู้ภาษาสวยก็เลยอยู่กับเขาไม่ได้จ้ะแต่ก็ต้องไปเพราะว่าตาเซอยู่ไปอยู่เป็นเพื่อนตาเซยายมีแกเป็นคนเขมรจ้ะ
อืม
เวลาแม่เตรียมของไหว้จัดของไหว้คุณยายมารับประทานอะไรอย่างนี้
เรียกตลอดเลย
จ้ะท่านก็มา
วันที่31เนาะจะได้ทำพิธีจุดธูป
24
24วันพระ
วันที่
24ถูกวันพระ
จ้ะ
นะครับคุณแม่สถาพรนี้คือจะทำพิธีทุกวันพระนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านจะทำทุกวันพระเลยไม่มีขาดเนาะ
จ้ะ
ไม่มีขาดเลยนะครับ
จ้ะเส้นไหว้ให้คุณยายหัวหมูวันพระไหว้หัวหมู
วันพระหัวหมูด้วยไหมแม่
จ้ะก็ FC โอนเงินมาให้คนละ100 200ได้ซื้อหัวหมูจ้ะซื้อผลไม้ซื้อขนมข้าวต้มอะไรจ้ะ
ก็ทาตามเนาะค่ะเนาะวันที่24ค่ะ
จ้ะเพราะคุณยายเขาเป็นคนเขมร
รอค่ะรอตัวเลขวันที่24เนาะค่ะเนาะว่าป้าสถาพรสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ วันที่24จ้ะ
24นะอ๋อจ้ะ
รอนะคะ
รอ
แม่สถาพรจะจุดธูปวันที่24ค่ะ
แม่พาไปดูตรง สถานที่ที่จุดธูปเลยไหมตรงไหนแม่ตรงนี้บ่
นี่ไง เทวดาน้อยอยู่ในตะกร้า
เนาะ
เทวดา
ไปดูบรรยากาศในนี่
เลยว่ามีแต่ตะปูด้วย
ตะปูบ่
ตะปู
เขาต้องไปเหมือนกันจะไล่ ปู
ก็วันนี้ก็ยังก่อนค่ะเดี๋ยวเรา
โอ้นี่
ตอนนั้นแม่ไปจุดธูปที่หลวงพ่อโต ตอนที่ออก453ไปจุดธูปได้435ที่หลวงพ่อโตอ่ะ
ค่ะ
แต่พระอาจารย์
เข้าพรรษาปฏิบัติที่
จ้ะท่านที่ปกติเขาปิดวาจาด้วยนะพระอาจารย์นะจ้ะ ปิด วาจา เอาไว้ มาวันที่24เนาะคุณครู ก็เหมือน ก็ว่าแม่นะเหมือน ไหว้หัวหมูยายมีจุดธูปก็ได้828แล้วจุดธูปขอเทวดาน้อยก็ได้737นะก็แค่นั้นเอง
เลขไม่เยอะด้วย
จ้ะ
ซื้อลอตเตอรี่ก็พอ หน้า
จ้ะ
หลัง นะคะ
จ้ะซื้อเหมือนกับ828นี้เราก็ซื้อ8ข้างหลังด้วยอย่างนี้เนาะอย่างกับ737อย่างเงี้ยเราก็ซื้อ737ข้างหน้า1ใบ737ข้างหลัง1ใบแต่737น่ะมันหาไม่มี มีแต่ตัวอื่น จ้ะ ก็เลยได้ใบ
นี่ค่ะเทวดาน้อยเนาะค่ะเนาะเทวดาน้อยของแม่สถาพรเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้เขาให้737เนาะลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวเนาะค่ะเนาะ เฮาทำมาตามตัวเลขวันที่24เนาะค่ะแม่สถาพรสิจุดธูปวันที่24จะเลี้ยงหัวหมูที่24ว่าแม่สถาพรจะได้ตัวไหนเนาะค่ะแม่สถาพรเขามาแล้ว34งวดเนาะค่ะ งวดต่อไปเป็นงวดที่35ค่ะ เฮามาถาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดต่อไปเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะเพจพารวยค่ะ
น้อยครับ
กดติดตามได้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งบ้านบรรยากาศ บรรยากาศบ้านป้าสถาพรค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะ บ้านแม่สถาพรนะคะเนาะ วันที่ 24เนาะค่ะเพิ่นสิไหว้หัวหมู เพิ่นสิขอแนวทางค่ะถ้าตาม ตามค่ะตาม มาติดตามงวดต่อไปนะคะเนาะ ติดตามงวดต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
งวดนี้แหละเนาะแต่งั้นนะ
จ้ะ
รถล้ม
วันนั้นแม่ วันถ้าไปวันก่อนวันนู้นมันไอ้นั่น
นะคะแม่สถาพรรถล้มค่ะ
ไม่ใช่เทพไป อะไรล่ะคนเหนือดวงใช่ไหม
แม่สถาพรรถล้ม
ไม่รู้สิ
ปู่ขุนหาร
จ้ะไปไหน
คนเหนือดวง
ไม่รู้สิ
ที่เขาผู้หญิงผู้ชายเขาไปสวด วันนั้นเขาสวดที่หลักกิโลออก
เนี่ยไอ้น้องแดงเนี่ย ถ้าทำแม่เจ็บหรือว่าเขาเสียให้แม่เสียเงินอย่างเงี้ยเลขออก
น่ะ
558
ใช้เขามา10 กว่าปีแล้ว
อืม
ยังใหม่อยู่เนาะ
จ้ะ
เลขจะออกคันนี้เนาะ
เทพไปค่ะ
ไปตามไปตาม นี่ค่ะนี่ค่ะ รถทะเบียนรถแม่สถาพรค่ะเพิ่นบอกว่าคันนี้แหละค่ะสิออก พาเพิ่นล่มค่ะคันนี้เลย
คันนี้เลยนะ
558ค่ะ558คันนี้เลยค่ะคันนี้เลยค่ะ
อยู่บ้านนู้น อยู่บ้านนู้น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อค่ะลอตเตอรี่ คันนี้เลยค่ะคันนี้
แต่ว่าเมื่อกี้
แม่สถาพรเกินแล้วเด้อค่ะ เกินแล้ว558ค่ะ